สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานกันค่ะ วันนี้นะคะเราชวนเพื่อนๆมาทำเป็น white choc cornflake ค่ะ ไวท์ช็อกโกแลตคอร์นเฟลกนะ เป็นเมนูง่ายๆนะ เป็นขนมอบนะคะ วันนี้เป็นสูตรที่ต้องใช้เตาอบ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันสำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะมี white choc ค่ะ อันนี้เราใช้ทั้งหมด 150 กรัม วิปปิ้งครีมค่ะ 40 ml ค่ะ มีเนย เราใช้เป็นเนยสดรสเค็มนะคะ เพื่อนๆ ใช้ทั้งหมด 30 กรัมนะ แล้วก็มีคอร์นเฟลกค่ะ นอกจากนี้ก็จะยังมีส่วนผสมของเกลือนะ ซึ่งถ้าใครใช้เนย จืดจะต้องเติมเกลือลงไปด้วยประมาณเศษ1/4ช้อนชา หรือว่าต่อให้ใช้เนยเค็มเนี่ยก็ถ้าหากว่ามันหวานจากช็อกโกแลตมากเกินไปอยากตัดรสชาติก็เติมเกลือเข้าไปอีกได้นะคะ ก็วัตถุดิบก็มีประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เราจะมาเริ่มจากการละลายช็อกโกแลตกันก่อนนะคะ white choc เนี่ยเราจะตั้งหม้อต้มน้ำนะ ให้เขามีความ ร้อนขึ้นมา แล้วพอเขาเดือดเนี่ยเราก็ลดไฟลงให้เขาแค่พออุ่นๆมันร้อนนะเพื่อนๆไม่ต้องให้เขาแบบมีความเดือดปุดๆแรงๆอ่ะนะ เสร็จแล้วเราก็วาง อ่างผสมหรือว่าอะไรก็ได้ลงไป ต้องทนความร้อนด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วย white choc ค่ะ พอ white choc เขาพอจะเริ่มละลายแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ เนยลงไปค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ คนๆนะคะให้เขาละลายเข้ากัน พอทุกอย่างเริ่มจะละลายเข้ากันแบบนี้นะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไป แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเลยเข้ากันดีนะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ละลายจนส่วนผสมทั้งหมดเลยนะคะ ละลายเข้ากันดีเรียบร้อยแบบนี้ ไปนำใช้ได้ เดี๋ยวเรายกลงจากเตากันค่ะ แล้วเดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปเนาะ ตอนนี้เราก็ยกลงจากเตาเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอา ตัวคอนเฟกเนี่ยนะมา คลุกเคล้าให้เข้ากันดีกับ white choc เหมือนเวลาที่เราทำตัวคาราเมลทำคาราเมลคอนเฟกก็เหมือนกันนะคะก็ใส่ คอนเฟกลงไป แล้วก็คลุกเคล้าเลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็คลุกเคล้าจนคอร์นเฟลกเนี่ยเขาโดนเคลือบด้วย white choc ทั่วทุกอันทุกชิ้นแล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ อันนี้ที่มันแตกๆเนี่ยเราไม่ได้คลุกแรงนะเพื่อนๆ แต่ว่า คอนเฟลกถุงนี้เป็นถุงที่เราทำร่วง มันก็เลยมีแต่เศษๆนะคะ มันก็เลยจะออกมาเป็นประมาณนี้แหละ ถ้าเราใช้แบบดีๆเลยซื้อมาใหม่ๆ มันก็จะไม่เป็นนะ โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมเอาเขาไปเทใส่ถาดเพื่ออบกันได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เรียงเขาเทเขาใส่ถาดอบแล้ว แล้วก็กระจายให้เขามีความแผ่กระจายแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าอบเพื่อนๆ โดยเราจะอบที่อุณหภูมิ 170 องศานะคะ เราใช้เป็นไฟบนไฟล่างเปิดพัดลม อบครั้งแรกเนี่ย 10 นาที พอครบ 10 นาทีเราก็เอาออกมาคนๆนะคะ แล้วก็เอาไปอบอีก 10 นาที เราจะอบ 10 นาทีเอาออกมาคนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าตัว white choc เนี่ยมันจะซึมเข้าไปแล้วก็มีความแห้งลงนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 2-3 รอบนะคะ ในการอบ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาเข้าอบได้เลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็อบจนครบ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะคนเขาเพื่อให้เขาโดนความร้อนโดยทั่วๆนะ เนี่ยนะคะ พอเราอบครั้งแรกเสร็จเรียบร้อยกระจายเรียบร้อยแบบนี้ คนเรียบร้อยเราก็เอาเข้าอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีก 10 นาทีโดยอุณหภูมิเท่าเดิมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อบรอบที่2เรียบร้อยแล้วสำหรับเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างแห้งแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าเตาอบที่บ้านใครยังอบแล้วแบบยังไม่แห้งก็สามารถอบต่อได้อีก จะอีกสัก 5 นาที 3 นาที 7 นาที 10 นาทีก็แล้วแต่เราสังเกตนะคะ แล้วแต่ความแห้งความเกรียมที่เราชอบนะ อันนี้ก็พอเราอบครั้งที่2เสร็จเรียบร้อยเราก็เอามากระจายเขาเหมือนเดิมนะ ทีนี้เราจะกระจายเพื่อให้เขาเย็นตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเก็บใส่กระปุกหรือว่าค่อยเก็บใส่ ภาชนะต่างๆกัน เนี่ยค่ะ แห้งแล้วล่ะ แล้วก็จะสังเกตดูมันจะมีเกล็ดของไวท์ช็อกที่ติดอยู่ ที่ตัวแผ่นคอนเฟลกนะคะ เนี่ย เป็นเกล็ดๆแบบนี้นะ โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้ว พักเอาไว้ให้เขาอุ่นๆ แล้วก็ค่อยเอาไปเก็บใส่ภาชนะของเรากันค่ะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆพอเราปล่อยให้เขาอุ่นแล้วเราก็เก็บใส่กล่องหรือว่าภาชนะได้เลย ก็จะได้คอนเฟลกแบบนี้นะคะ เป็นคอนเฟลกเปล่าๆเลยจริงๆ white choc cornflake เนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่เป็นพวกสตรอเบอรี่อบแห้งแครนเบอรี่อบแห้งหรือว่าจะใส่เป็นลูกเกดก็ได้นะคะ ใส่กับผลไม้อะไรก็เข้ากันเนาะ เพราะว่า white choc เนี่ยมันเข้ากันได้ดีกับทุกๆผลไม้ที่มีแบบรสเปรี้ยวๆหวานๆเลยนะคะ ก็ลองไปทำดูเป็นของฝากก็ได้ทำขายยังได้เลยเพื่อนๆแล้วมันก็ง่ายมากๆนะคะ ก็ลองคำนวณต้นทุนดีๆ โอเคก็ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันค่ะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ